นี่ค่ะ ผัดผักใส่เต้าหู้นะคะ เมนูทำง่ายๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ โอเค เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมและเครื่องปรุงนะคะ ก็วันนี้เราทำผัดผักนะคะ ใส่เต้าหู้เนาะ ก็ ส่วนผสมสำคัญที่เราต้องมีก็คือเต้าหู้นะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้แบบแข็งนะคะ อิงซื้อในโคซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แบบนี้ ราคาก็จะสองเหรียญกว่าๆนะคะ ที่ออสเตรเลียเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็ผัก อันนี้จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ ที่เป็นต้นเล็กๆอะค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่า bokchoy นะคะ แล้วก็แครอท คือผัดผักใส่เต้าหู้เนี่ย เพื่อนๆใช้ผักตามใจชอบได้เลยนะคะ ชอบผักอะไรก็ใส่ จะใส่เห็ดเพิ่มก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นผักเท่าที่อิงมีนะคะ ก็จะใช้เท่านี้เนาะ ส่วนเครื่องปรุง อ่า แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีผงปรุงรสนะคะ อ่า ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะคะ ที่จะใช้ผัด แค่นี้เองค่ะ ผัดผักก็จะง่ายๆเนาะ ไม่ได้มีอะไร ยุ่งยากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทอดเต้าหู้กันก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ชอบทอดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถผัดอย่างนั้นได้เลย เพราะเต้าหู้มันสุกมาแล้ว ก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ เราทอดให้ได้สีเหลืองประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ตัก พักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตักพักไว้ เดี๋ยวเรามาใส่ตอนหลังนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปทำผัดผักกันค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ แครอทค่ะ ลงไปค่ะผัด เพราะว่าแครอทเขาจะสุกยากเนาะ ขอผัดแครอทสักแป๊บหนึ่งนะคะ เติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะคะ นิดนึง เพื่อให้แครอทเขาสุกนะคะ โอเค แครอทเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ผักกวางตุ้งนะคะลงไปค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งจีนนะคะ ต้นเล็กนะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ แล้วเราก็ผัดค่ะ ถ้าใครชอบให้มีน้ำเนี่ยสามารถเติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ผักของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบให้มันนิ่มๆเนี่ยก็ผัดต่อไปนะคะ หรือถ้าแต่ถ้าใครชอบแบบผักกรอบๆก็อันนี้ก็สามารถใส่เต้าหู้แล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เพื่อนๆชิมรสตามชอบนะคะ อันนี้อิงชิมแล้วอิงได้รสที่อิงชอบแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวอิงจะใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ ตอนท้ายเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เนาะ ที่อิงใส่เต้าหู้ตอนท้ายเพราะว่าเราจะไม่ได้คนเขามากนะคะ แล้วก็เต้าหู้มันก็จะได้ไม่เละเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเมนูผัดผักง่ายๆนะคะ ก็ใช้ผักอะไรก็ได้นะคะ ใส่เต้าหู้เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูได้นะคะ วันนี้อิงไปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ถ้ายังไงพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ